สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ขึ้นมาเบิ่งผัก หลังจากฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนสองสามวันแหละ ตอนนี้คือบักแตงกะ <laughs> ตายเรียบร้อยแล้ว ตายแล้ว มันบวมน้ำเนาะบักแตงนี่ มันแดดก็บ่มักคัก น้ำก็บ่มักแบบถูกคักคักหั้นนะ แบบบ่ทนแล้งบ่ทนแดดบ่ทนฝนหั้นนะ บักแตงนี่เป็นพืชที่แบบว่าตายง่ายโพดเนาะ ตอนนี้ขึ้นมาเบิ่ง <laughs> ตกใจเบิดเลย เครือบักแตงเหลืองเหี่ยวเบิดเลย ใกล้สิตายแล้วเนาะ ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวตัดออกแล้วก็สิปลูกแนวอื่นแทน เอ แต่บักถั่วของเราก็ยังออกหมากออกผลคือเก่าเนาะ มันมัก บักถั่วนี่ทนแล้งทนฝนเนาะ โอเคอยู่บักถั่วปลูกได้ กินสบาย พอระยะห่างไปเบิ่งผักก่อนเนาะ ว่าเป็นจั่งใดแหน่ มาอัปเดตเบิ่งแหน่ ฝนตกหลายโพดบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งหลายวัน บ่ได้ขึ้นมานี่เลย เพราะว่าขึ้นมาบ่ได้เนาะ อันนี้อากาศดีแหน่หน่อยหนึ่งนี่ อากาศแบบมืดมืดเดี๋ยวฝนสิตกอีกละ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเบิดมื้อ เมื่อวานนี่ฝนตกแรงขนาด ตกจนน้ำท่วมหน้าบ้านเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งผักกันเลย เครือบักแตงเราสิตายแล้ว เครือบักแตงข้าพเจ้าตายแล้วจ้า ดังบางต้นก็ตายคัก บางต้นก็ บ่ว่าเพลี้ยมันลงแหน่นะข้อยว่า เนี่ย แล้วก็มันเปื่อย เปื่อยฝนตกแหน่ เพลี้ยลงแหน่ มดกัดแหน่ บักแตงก็ได้ หมากบ่งามดอก แต่ก็พอได้กิน มักปลูกเนาะ เห็นผลเล็กเล็กน้อยน้อยก็บ่เป็นหยัง พอได้กิน ต้องการให้มันแบบว่าได้มากมายกินหน้านี่หน่วยบักใหญ่เติบ เฮ้อ หวานเดะจั่งซี้หวานหวาน เห็นหมากขะลอกขะแหลน้อยน้อยสิหวานเด้อพี่น้องเอ้ย แต่มันก็สิบ่งามแล้วล่ะ เพราะว่าฝนมันเร่งอีหลีหลอ นี่ผักหอมก็เริ่มสิบ่งามแล้ว เพราะว่าเด็ดกินบ่อยหั้นนะ มันแก่เริ่มแก่แล้ว เราต้องตัดออก ให้มันขึ้นมาใหม่แล้วมันก็สิงาม หึ เบี้ยอิหยังนี่ อืม จักเบี้ยอิหยัง คือขึ้นมาหลายแท้ เบี้ยหยังวะ เออ บ่จักจักเบี้ยหยัง คล้ายๆต้นใบบักกูดหรือว่าใบบักนาวนี่แหละ หรือว่าส้มบ่ เนี่ยเบี้ยมันขึ้น นี่ผักหอมของเราก็งามเลย ดาพอได้กิน ปลูกประหยัดเนาะ ประหยัดค่าใช้จ่ายนี่แหละ ผักหอมเอามาปลูกนี่ง่ายที่สุดเลย เราตัด ตัดใบมันออก เอาไปกินใบนะว่าเราซื้อมาแต่ตลาดแล้วก็จ่งรากไว้ แล้วก็จ่งแค่นี้ แล้วก็มาเสียบนี่มันก็ป่งขึ้นมาเห็นบ่ ส่ำนี้มันก็เป็นแหละ เดี๋ยวมันก็สิเป็นแบบนี้ อันนี้เอามาปลูกจั่งซี้แหละ แล้วมันก็สิกลายเป็นจั่งซี้ เพราะว่ามันเป็นมันติดแล้วมันก็สิขึ้นแตกยอดขึ้นมาเห็นบ่นี่ อันโตที่เราตัดตรงนี้มันก็เปื่อยลง มันก็สิแตกยอดขึ้นมาใหม่ ก็สิเป็นต้นหอมจั่งซี้นี่ ส่วนอันนี้ บ้องหวานใบผัก เอ้ย เบี้ยผักมะแงะเนาะกำลังปลูง แต่ว่าผักมะแงะนี่ก็สิใช้เวลาเหิงแหน่กว่ามันสิขึ้นเนาะ แต่นี่ก็เห็นอยู่ต้นหนึ่ง เพราะว่าผักมะแงะนี่มันสิขึ้นยากประมาณอาทิตย์กว่ากว่ากว่ามันสิป่งหั้นนะ ต้องใช้เวลา ผักของเราก็งาม แต่มด เอ้ย บ้งมันมาอพยพมาหาอีกแล้ว บ้งมาหลายอีหลี ทั้งบ้งทั้งเพลี้ยเลย เพราะว่าฝนมันรินโพดโพ นี่มะเขือ เดี๋ยวสิป่นแล้วบักเขือนี่ หลายหน่วยเลยเดะ ใหญ่ นี่ นี่หน่วยที่หนึ่ง ที่สอง ที่มันใหญ่นะ ตัวน้อยน้อยก็หลาย สาม นี่แฮ่งใหญ่ สี่ สี่แล้วห้า พู้น หก เจ็ด แปด โอ้ หลายหน่วย สิได้ป่นแล้ว แต่หน่วยน้อยก็หลายนี่ หน่วยน้อยน้อย หน่วยน้อยน้อยหลาย หัวจั่งไคของเราก็ยังอยู่เด้อนี่ ยังแตกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ แต่บ่ค่อยได้เด็ดแล้วคุมื้อนี้ ย้านมันดับเลย บ่ค่อยเด็ด จ่งไว้มันนั่น โอ้ย บักแตงก็ได้ สิตายคักแล้วบักแตง ข้าพเจ้า ส่วนอันนี้บักพริกของเราก็ดกเติบนี่ หมากก็สิขี้ละลายนี่แหละ ซีเรียสเนาะ ปล่อยไว้ ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้น ใบโหระพาของเราเห็นบ่ ที่มื้อนั้นข้อยตัดไปกินกับ อันซี้นจุหั้นนะ ซอยจุ อันนี้มันป่งขึ้นมาใหม่งาม แตกยอดขึ้นมาใหม่เนาะ แฮ่งตัดแฮ่งแตก นี่ของเรา นี่ก็ใบโหระพาคือเก่า ใบตู่ที่ตัด ตัดออกแล้วมันแตกขึ้นมาใหม่ นี่ ยอดมือก็งามเติบ อืม เออ เอา อันนี้ผักแพรวของเราเนาะ มันก็บ่ค่อยงามดอก เพราะว่ามันบ่มักดินจั่งซี้ ผักแพรวสิมักดินแบบแน่นแน่น ดินแบบขี้หินแหน่หน่อยหนึ่งอะ ดินแบบกลางนาเราหั้นนะ แต่แบบนี้ก็โอเคเดะ ผักนางตู้ก็เต็ม ขึ้นมาเต็ม เบี้ยมันหั้นบ่อึด ผักอีตู่ แต่เราเด็ดถิ้ม เพราะว่ามันหลายแล้วบ่มีหม้องปลูก <laughs> ก็เลยเด็ด เลยลกถิ้ม ส่วนอันนี้กระเทียมแล้วก็ผักมะแงะของเรานี่ ปงหลายหลายผักมะแงะ ตอนแรกอะคิดแบบใจน้อยใจใหญ่ย้านผักมะแงะบ่ปง ย้านมันบ่เป็นหั้นนะ แบบว่าในมันคือยากแก่แท้ ที่แท้มันแก่แล้วเนาะ แต่ข้อยบ่รอถูกฝนแล้วมันสิเป็นแบบ อืม คล้ายคล้ายแบบมันสิตายหั้นนะ เวลาถูกฝนมากมากในมันก็สิน้อยน้อยหั้นนะ คิดว่าสิบ่เป็น นี่กระเทียมเราก็แตกมาหลายเลย เอ้ย ต้นหอมบ่แม่นกระเทียม นี่กระเทียม กระเทียมไข่เนาะ บ้านข้อยเอิ้นเนาะ ถ้าเป็นคนสาละวันสิรู้ดีว่ากระเทียมไข่มันเป็นจั่งใดนะ ถ้าทางอื่นก็บ่แน่ใจนะว่าสิกระเทียมไข่ทางบ้านเขาเอิ้นจั่งใดหั้นนะ ส่วนเบี้ยมะแงะนี่ <laughs> หลายอีหลี สิได้ใส่แกงหน่อไม้แล้ว หลายหลาย นี่ต้นเก่าของมันยังบ่ทัน บ่ทันตัดถิ้มเนาะ เดี๋ยวสิตัด มาเบิ่งบักถั่ว นี่บักถั่วของเราก็ยังหมากเรื่อยเรื่อยอยู่ ออกดอกไปเรื่อยเรื่อย สิให้เบิ่งว่าการที่ข้อยเด็ด ที่ข้อยบิดเอาอะ มันก็สิแตกดอกแตกออกมาอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่เป็นคือจั่งซี้ นี่ บ่โฟกัสปานใด อันนี้ที่ข้อยบิด ตัวนี้ที่บ่ได้บิดเนาะ แบบเด็ดเอาเลยนะ มันสิบ่ป่งต่อนะนี่ มันก็สิบ่เป็นหมากต่อ ถ้าเราบิดเอา มันก็สิออกดอกมาใหม่เห็นนะ นี่นะ ตัวนี้มันสิป่งออกมาใหม่ อืม เพลี้ยลงเลย นี่ เพลี้ยมันมักคือหยังนี่ พวกบักตงบักถั่วนี่ เพลี้ยเต็มเลย แต่ก็ปล่อยมัน บ่เฮ็ดมันดอก เพราะว่านี่ ออกมาเรื่อยเรื่อยอยู่ บักถั่วก็ได้ นี่ ยังบ่สุดจักเทื่อเด้อ พู้ เครือบักยาวไปตามเสาอากาศ เฮ็ด เฮ็ดค้างให้เอาให้มันลงมาเชือกฟาง แต่มันบ่ยอม มันขึ้นไปพู้น ก็ปล่อยมันสูง สิเอาไม้แม่นเอานั่นแหละ เอาไม้คีบพู้นแหละ ถ้ามันหมากก็ได้ เก็บบ่ได้มันสูง นี่ สิประมาณนี้เนาะ มาซิมหมักแตงเนาะ แตงของเรา รสชาติเป็นจั่งใด นี่ ปิดมาแล้วหมักแตงน้อย แซ่บเดะ มันเป็นอันน้อยน้อยซื่อซื่อแต่แซ่บ อื้อ กรอบกรอบหวาน แต่คือสิบ่ได้กินเหิง สิบ่ได้กินต่อแล้ว เพราะว่าตายเบิดแล้ว ก็ได้กินส่ำนี้ก็คุ้ม มีความสุขเนาะ บ่หวังกำไร หวังแต่ความสุข ปลูกแล้วมาเห็นมันหมาก มันออกดอกออกผลนี่มีความสุขแล้ว สำหรับคนมักปลูกสิเข้าใจเนาะ แต่คนที่บ่มักปลูกก็บ่เข้าใจหรอก เป็นบ้า ปลูกแล้วบ่ได้กินก็จักสิปลูกเฮ็ดหยังเนาะ แม่นบ่ล่ะ แต่ข้อย ข้อยมัก แซ่บ แซ่บแซ่บ กรอบ อืม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาเบิ่งมาอัปเดตผักที่ถูกฝนหลายมื้อหลายอาทิตย์ ประมาณใดเนาะ ไปแล้ว สบายดี.